มาชิมนะ
ชิมน้ำเสาวรส
ปลูกเสาวรสกาเสาวรสหรือ กระทกรกฝรั่ง ผลที่เห็นเป็นผลสีม่วงค่ะ สามารถ รับประทานสดได้ ผลสุกจะมีสีม่วงเข้ม ผลสุกจะมีรสหวานมากกว่าเปรี้ยวค่ะ ถ้าผล ห่ามๆก็มีหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะ
เราจะ แหวกเสาวรส กันนะครับ อ่ะอ่ะ
โอ้โหเนื้อ เนื้อเป็นไง
เนื้อเยอะมาก
เยอะมากเลยใช่ไหม
ชิม เสาวรส
โอ้โหเป็นไง เป็นไง อร่อยไหม
กลืนเม็ดเลยได้ไหมโห เปรี้ยวหวาน อร่อยมาก อร่อยจนหัวสั่นเลย
เปรี้ยวแล้วหวานด้วยเหรอ
หวานด้วย
เหรอโอ้โห
มีหวานปนด้วย
อร่อยมากเลยเสาวรส ชื่นใจกินแล้วชื่นใจ อันนี้ลูกนี้แบบลูกค่อนข้าง
ค่ะ
ยังไม่ยังไม่ค่อยสุกอยู่นะ
ไม่ค่อย
อืม
อันนี้
อันนี้
อันนี้ปานกลางอันนี้สุกมาก
เออ อันนี้สุกดมดู ดมดูสุกมาก สุกปานกลาง
กลิ่นมันหอมๆอ่ะ
เออ อันนี้สุกปานกลางนะ บีบยังไม่นิ่มเท่าไหร่ อันนี้บีบแล้วนิ่ม
จุ๊บเราจะมา
คนนี้เป็นไง
ผ่า
สุดสุกเป็นไงปานกลางใช่ไหม
ค่ะ
อ่า ผ่า ผ่าดูเลยดูเนื้อข้างใน วาง วางที่กล่อง วางที่กล่องแล้วผ่าระวังมือ เอานิ้วหลบหลบเออ
แข็งมาก
ก็ใช่เฉือนเฉือนทำอย่างนั้น เออ ค่อยๆเฉือน เออ อย่างนั้น ระวังมือ อ้าว ดูเนื้อข้างในสิคะ โอ้โห เป็นไง โอ้โห สวยมากเลย สีส้มแล้วเมล็ดเป็นไง เต็มเลย เดี๋ยวเราเมล็ดมาเพาะกันนะ
แล้วมันน้ำเยอะ
ผลนี้สุกแล้วนะ สุกแล้วเนี่ย มีกลิ่นหอมเลยอะ เฉือนดูข้างในสิ น้ำจะออกมาหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะตัดเนื้อ กินนะ ใครชอบเค็มชอบหวาน
เต็มเลย
นะ ใครชอบเค็มชอบหวานก็เอาเลย อ่ะ เปิดดูเนื้อข้างในหน่อย เป็นไง เนื้อข้างในเป็นไง อันนี้สุกมาก สุกมาก โอ้โห เม็ดเยอะเลย ดมดูสิ เป็นไง หอมไหม หอม
เหมือนเงาะป่า
หอมไหมกลิ่นอะไร
เหมือนเงาะป่าเลย
กลิ่นเสาวรสเลยนะ นี่มาจากจังหวัดเลยเลยนะ นี่
มันเลยตลอด
ผลนี้
ยังไม่ค่อยสุก
ยังไม่ไม่ค่อยสุกนะ ห้ามห้าม แข็งนะ ดูสิเป็นไง อู้ดูเนื้อข้างในสิ
แตะเลย
อ่ะอ่ะอ่ะดูสิ แกะดูสิ โอ้เนื้อเป็นไง โอ้อันนี้อำหามยังไม่สุกไม่มีน้ำเยอะไม่เหมือนสุกมากนะเหมือนกันลูกเออรสชาติของแต่ เสาวรสแต่ละผลกันนะนะ อ่ะเอาแบบไหนก่อนอ่ะเอาไม่เอาหามๆก่อนเป็นไง รสชาติเป็นไง ยังงงอยู่อ่ะอันนี้เป็นไงอ่ะเอาชิมดิ
เปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ
อันนี้หอมยังดมยัง หอมกลิ่นอะไร เสาวรสป่ะเสาวรสอันนี้เป็นไงชิมแล้วเป็นไง
หวานอร่อย
หวานอร่อยเพราะมันสุกแล้วไง
เปรี้ยวจี๊ดเลย
ของหนูเปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวๆหวาน
หนูไม่หวานเลย
โอ้โหเนี่ยนี่น้ำเยอะเพราะสุกแล้วนะ นะอันนี้มีน้ำไม่เยอะอันนี้แทบไม่มีน้ำใช่ไหมนะ แต่เมล็ดมันสีอะไร
ดำ
สีดำเมล็ดเสาวรสกินได้ไหม กินได้ทั้งน้ำและเมล็ดเลย แล้วก็เราจะเติมน้ำผึ้งลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็เราอาจจะเติมเกลือได้แล้วแต่ชอบค่ะนะกินสดๆได้เลยค่ะมีวิตามินซีสูงมากค่ะ แต่ไม่ควรเคี้ยวเมล็ดนะคะเพราะว่าในเมล็ดนี้ มีสารพิษอยู่ค่ะแต่ถ้าเรากลืนไปทั้งเมล็ดนี่เราจะขับถ่ายออกมาค่ะแต่เรานานๆทานครั้งนะ ลืมเคี้ยวเมล็ดเข้าไปบ้างนิดๆหน่อยๆนานๆครั้งคงไม่เป็นไรนะคะกายเราก็จะ ขับสารพิษออกมา อ่าเราบีบเอ่อส้มจี๊ดเพิ่มเข้าไปนะบางคนชอบเปรี้ยวอันนี้ใส่น้ำเชื่อมไปหน่อยแล้วนะ อันนั้นก็บีบส้มจี๊ดหอมไหมดมหรือยังกลิ่นเป็นไงหอมไหมโอ้โหชื่นใจไหม
ไม่ได้กินส้ม
ดมแล้วเป็นไงกินแล้วเป็นไงชื่นใจไหมสดชื่นไหม
ตื่นเลย
สดชื่นไหมลูก
ตื่นเลยค่ะ
โอ้โหตื่นเลยเหรอเมล็ดมันสีอะไร
ดำ
สีดำโอ้โหเดี๋ยวเราเมล็ดมาเพาะกันของใครของมันนะเพาะให้ได้เยอะๆเลยนะ วันที่สิบแปดเราเพาะเสาวรส เอาเมล็ดเสาวรสมาเพาะ หลุมละประมาณสองเมล็ด นี่เรารดน้ำอยู่ค่ะ รอดูว่าเมื่อไหร่จะงอกต้นอ่อน ออกมาได้ห้าวันแล้วค่ะ ยี่สิบห้าตุลาคมหกเจ็ด งอกแล้วต้นแรกค่ะ เสาวรสที่เพาะนำปลูกลงดิน ดูแลรดน้ำค่ะ เอ็ดเมษายนหกแปดมาดูเสาวรสเนี่ยที่เราเพาะจากเมล็ดนี่ต้นเล็กๆอยู่ค่ะ นะพอโตขึ้นนะ ก็จะแตกกิ่ง นะออกไปด้านข้างด้านบนนะเลื้อยนะคะนี่นี่ต้นใหญ่มากเลยโตไวมากค่ะ เพาะเมล็ดก็เพาะง่ายมากค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยเลื้อยขึ้นไปนะ เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะเหมือนต้นมะละกอ นะคะนี่ค่ะ นี่ดูใบเสาวรสนะคะ ลักษณะใบ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แต่ตอนที่ ยังไม่เลื้อยนี่ใบจะ เป็นอีกแบบหนึ่งนี่ใบจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ นะ นี่ตอนเล็กๆใบก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใบสับปะรดนะ นะพอขึ้นไปสูงแตกกิ่งก้านนี่ ใบก็กลายเป็น มีหยักนี่นี่สาม นี่ค่ะสามหยักอย่างนี้เลยนะคะนี่สับปะรดนะ นะอันนี้ก็เพาะจากเมล็ดนะนู่นมีต้นอีกต้นหนึ่งนะอยู่ไกลๆนู่นค่ะ เลื้อยเหมือนกันนะ นี่เลื้อยขึ้นไป เลื้อยไปขึ้นไปอาศัยอยู่ที่ต้นมะละกอนะออกดอกแล้วค่ะ แล้วเสาวรสออกดอก นี่ค่ะ รอบๆนี่เป็นเกสรตัวผู้ค่ะข้างบนนี่เป็นเกสรตัวเมีย ปลูกไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ ผลไม่เคยติดเลยนะคะ แต่ดอกนี่ออกเยอะเลยนะแต่ผลไม่ติดค่ะ พันธุ์อะไรคะเนี่ย เป็นพันธุ์ไทย นุงค่ะผลสีม่วง ไม่ได้กินผลค่ะ เนี่ยเพราะนั้นดอกก็ร่วงร่วงหลุดลงไปค่ะ มดนี่เยอะมากเลยนะรสพันธุ์ไทยนุงผลสีม่วงเข้มกลิ่นหอมรสหวานอร่อย ลักษณะเด่นเปลือกบางรสชาติหวาน นำ ติดเปรี้ยวนิดๆกลิ่นหอมมากนิยมรับประทานสดหรือแปรรูป เป็นน้ำเสาวรสสด คุณประโยชน์มีวิตามินซีช่วยเสริมภูมิคุ้มกันมีวิตามิน บี สอง ช่วยบำรุงเล็บเส้นผมวิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตา มีโพแทสเซียม สูงช่วยบำรุงหัวใจมีไฟเบอร์กระตุ้นระบบขับถ่ายมีแคลเซียมช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคกระดูกเสื่อม ช่วยคลายเครียดช่วยทำให้นอนหลับได้ง่าย ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยลดความดันโลหิตสูงต้านอนุมูลอิสระ ลดไขมัน ต้านการอักเสบบรรเทาอาการปวด บรรเทาอาการหอบหืด ต้านเบาหวานลดความวิตกกังวล เสาวรสร้อยกรัมให้พลังงานเก้าสิบเจ็ดกิโลแคลอรี่ การขยายพันธุ์นิยมใช้เมล็ดที่เหลือจากการผลิต น้ำผลไม้เมล็ดนำไปเพาะจะงอกภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ถ้าเก็บเมล็ดไว้นานอัตราการงอกจะลดลง เมื่อนำไปปลูก ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเสาวรสจะเริ่มออกดอกและติดผล หลังจากออกดอก และติดผลก็รออีกประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ วันก็ ก็เก็บเกี่ยวผลเป็นผลแก่นำมาจำหน่ายได้หรือรับประทานได้ การขยายพันธุ์โดยวิธีอื่นคือการปักชำและการเสียบยอด จะได้ต้นเสาวรสที่มีลักษณะตรงตามพันธุ์ และให้ผลผลิตได้เร็วกว่าการปลูกโดยใช้เมล็ด
นี่คือเสาวรส
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ขอให้โชคดี สมหวัง มั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพดีแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนค่ะ